ปิดปากมันอยู่ใกล้ไฟโพด จริงๆไฟน่าสิไปอยู่ทางพุ่นน่ะมันมาอยู่กลางสนามคักโพด อั่นเขาเจ้าแทนที่สิเฮ็ดไฟทางทางพุ่นน่ะมาเฮ็ดอยู่พี้ น่าสิเฮ็ดไฟฝั่งพุ่นก็บ่เฮ็ดมาเฮ็ดอยู่กลาง กลางหัวแดนแดแดโพด ข้อยเฮ็ดเรือนข้อยบ่ให้เขามาใส่ไฟกลางปานนี้ดอกมันนั่น อันนั้น ขอบคุณหลายๆเด้อ ขึ้นหลาย บ่มีโคป้าพะนะ ขึ้นหลายบ่มีโคติ <laughs> ขึ้นลายตั้งบ่มีโคโอ้อืมอือๆๆอันพู้นตั่วเขาตัดเขาตัดเป็นนั่นโคอยู่อั่น อันนั้นตั่วหน้าที่เคนเขาเฮ็ดใหม่ เขาตัดไปใส่ทางอันอันอันเขาเอิ้นอิหยังล่ะ เขาเอิ้นอิหยังน้อเขาเอิ้นอันนั้นแหม อันไฮไลต์นั่นแหมเขาตัดโคไปทางไฮไลต์ตั่ว เขาตัดโคไปทางไฮไลต์เขาบ่ใส่อันนี้ เวลาเจ้าไปเบิ่งไฮไลต์น่ะโคสิขึ้นแต่ละอันแต่ละอันห้านาทีห้านาทีเฮ็ดน่ะ มันสิขึ้นไปทางนั้น อันนี้มันบ่มีโคแล้วเนี่ย เพราะว่าตัดไปหาไฮไลต์เบิดแล้ว โคไปอยู่ไฮไลต์เบิด ไฮไลต์แต่ละอันสิมีโคซุอันซุอันเจ้าบ่สังเกตเบิ่งติ มื้อบางเว็นนี่ข้อยก็ขึ้นลายนอนเดะล่ะข้อยขึ้นลายขวางจั่งซี้ ตอนข้อยไปอั่นกรมธนารักษ์ข้อยขึ้นลายขวางเดะ ข้อยขึ้นลายขวางตอนข้อยไปกรมธนารักษ์ ข้อย เลยลงไว ข้อยไปเอาเหรียญข้อยก็เลยลงไว ข้อยไปกรมธนารักษ์ ฝนก็ตกนำ ไปกางร่มไป เทิงฟ้าวนำนายไปกินข้าวนำสิมาเฮ็ดกับข้าวให้เขากิน ข้อยเลยขึ้นไปหน่อยหนึ่งข้อยเลย อั่น ไลฟ์สดหน่อยเดียวข้อยเลย จบ อิหยัง <laughs> บ่เกี่ยว <laughs> ลายขวางมีทุกเออแม่นอยู่ลายขวางมีทุกอันนั่นล่ะลายขวางมันมีทุกอันเวลาเราอั่น ขึ้นลายขวาง มีทุกอันน่ะลายขวางเพราะว่ามันยาวเดะ เขาก็เลยอันนั้น มันก็ได้อยู่ได้โฆษณาอยู่ ข้อยไปเบิ่งอยู่หลังบ้านได้โฆษณาอยู่เดะน่ะพี่เคน ได้อยู่ได้ค่าโฆษณาแหน่อยู่ อืม เออ ลายขวางมีทุกอัน เออ ลายขวางมีทุกอันอยู่เพราะว่า อั่น เอ๊ ลายขวางขึ้นไปหม้องตัดไฮไลต์ข้อยบ่ได้สังเกตเนาะ มื้อเช้าข้อยก็ขึ้นลายขวางเดะมื้อเช้าข้อยลืมสังเกต เดี๋ยวข้อยสิลองขึ้นสังเกตใหม่ก่อน อั่น หม้องลายขวางมันเฮ็ดไฮไลต์หม้องใด แต่ว่าข้อยบ่เห็นไฮไลต์ข้อยขึ้นลายขวางอยู่ ผู้ใดเฮ็ดอิหยังมาอีกเนาะนี่เนาะ มาเฮ็ดทางพี้ อืม <laughs> เอาตามสบาย แต่ว่าลายขวางนั่น เวลาคนเข้ามาเบิ่ง อั่น โฆษณามันก็ขึ้น ขึ้นก่อนจั่งค่อยสิเข้ามา แม่นอยู่ อันนี้ข้อยบ่เถียงดอกข้อยเห็นอยู่ แต่มื้อ อั่น มื้อ มื้อวันนี่ข้อยก็ขึ้นลายขวาง แต่ว่าข้อยขึ้นน้อยเดียวหนึ่งดอก ข้อยฟ้าวไป อั่น นั่น ฟ้าวไป อั่น เอาเหรียญ